เริ่มขึ้นแล้วนะครับเกมโอ้โหเด็กแม่หมอกับ สวยสังหารคู่นี้ยังรับได้อยู่โอ้โห ก็เป็นทีมเด็กแม่หมอนะครับที่ออกนำไปก่อน1-0เด็กแม่หมอเป็นฝ่ายเสิร์ฟยังรับได้อยู่นะครับสวยสังหาร สวยสังหารขอผ่านไปก่อน เด็กแม่หมอ ลูกนี้ สวยสังหารลูกนี้ตบโอ้โห2-0เด็กแม่หมอจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟดีรับก็ดียอด สวยสังหารอีกครั้งหนึ่งสวยสังหารขอตบลูกนี้ยังรับได้อยู่เด็กแม่หมอสวยสังหาร สวยสังหารลูกนี้ยอดเบาๆยังรับได้อยู่ไหมยังรับได้อยู่สวยสังหารขอตบไปในแลนดัง สวยสังหาร โอ้ผลัดกันตบนะครับคู่นี้ อย่าหลบไปเบอร์ทำตบที่บ้านนะครับ สวยสังหาร สวยสังหารขึ้นลูกนี้ตบยังรับได้อยู่สำหรับเด็กแม่หมอ เด็กแม่หมอขอตบบ้างยังรับได้อยู่ สวยสังหารตบเด็กแม่หมอยังรับได้ อันนี้เกมรับเหนียวแน่นกันทั้งสองทีม จะมีลูกบอลดิ ลูกบอลอีกลูก หรือว่าจะใช้ลูกเดียว คน <laughs> เด็กเก็บหลุนคูแล้วนะครับ <laughs> เด็กแม่หมอเป็นฝ่ายเสิร์ฟ สวยสังหารยังรับได้อยู่ลองตบบ้างลูกนี้ในแดนหลังโอ้โหขึ้นมากองด้านหน้า นะครับ1-3เด็กสวยสังหารจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เด็กแม่หมอยังรับได้อยู่ขอตบลูกนี้ยังรับได้นะครับสำหรับสวยสังหารสวยสังหาร ขอผ่านไปก่อน เด็กแม่หมอขอตบลูกนี้ยังรับเหนียวแน่นอยู่แต่ออก4-1นะครับเด็กแม่หมอจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับ สวยสังหารยังรับได้อยู่ขอตบในด้านหลัง เด็กแม่หมอขอตบลูกนี้ยังรับได้อยู่ สวยสังหารขอตบบ้างลูกนี้ยังรับได้เด็กแม่หมอ เด็กแม่หมอขึ้นยังรับได้อยู่สวยสังหารสวยสังหารขอ หยอดลูกนี้ในแดนหลัง เด็กแม่หมอโอ้โห ต้องโทษเน็ตแล้วครับ เป็นเพราะเน็ตนะครับ5-1เด็กแม่หมอจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้โห เสิร์ฟมุดลงดินนะครับ2-5อีก3ลูกนะครับแต้มห่างกันไม่มากสำหรับสวยสังหาร เด็กแม่หมอตบลูกนี้ ทัชบอล ออกเอาท์6-2เด็กแม่หมอจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ยังรับได้อยู่ เด็ก แม่หมอลูกนี้ปิดจังหวะกันนะครับ3-6ห่างกันแค่3แต้มนะครับถือว่าไม่มากไม่มายนะครับสำหรับทั้งสองทีม เด็กแม่หมอขอขึ้นตบยังรับได้อยู่ เด็กแม่หมออีกครั้งขอตบลูกนี้ยังรับได้อยู่โอ้โหยังเหนียวแน่นนะครับ สวยสังหารขอผ่านไปก่อนโอ้โห แบบว่าเกรงใจกัน4-6สวยสังหารจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ5-6ตบลูกนี้โอ้โห ตบไปในพื้นที่ว่างนะครับ7-5ออกนำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ เด็กแม่หมอ เด็กแม่หมอเสิร์ฟได้สวยยังรับได้อยู่นะครับสำหรับสวยสังหารขอตบลูกนี้ยังจะแลบแต่ สวยสังหารตบอีกครั้งหนึ่ง เด็กแม่หมอขอตบลูกนี้ยังรับได้อยู่ ยังได้อยู่สำหรับสวยสังหารยังรับได้อยู่เด็กแม่หมอขอตบยอดลูกนี้ สวยสังหารยังได้ขอแก้ไขไปก่อน สวยสังหารโอ้โห ตบทะลุเน็ตว่าอย่างนั้นนะครับ8-5สวยสังหารก็ผ่านไปก่อนลูกนี้ เด็กแม่หมอตบยังรับได้อยู่สำหรับสวยสังหารยอดไปลูกนี้เด็กแม่หมอยังได้อยู่ขอตบ ก็ สุดคลาสสิกนะครับสำหรับคู่นี้ผลัดกันรุกผลัดกันรับจริงๆเด็กแม่หมอขอตบโอ้โห แบบว่ามันว่างอยู่นะครับตรงนั้น9-5 9-5 45ยังรับได้อยู่ เด็กแม่หมออีกครั้งหนึ่ง เด็กแม่หมอขอตบจากแดนหลังโอ้โหลูกนี้ติด6-9 3 แต้มยังทันอยู่ สำหรับสวยสังหาร เด็กแม่หมอขอตบลูกนี้ยังได้อยู่สำหรับสวยสังหาร ขอผ่านไปก่อน ลูกนี้ออกนะครับ7-9ตามมาแล้วนะครับสำหรับสวยสังหาร ตบผ่านไปก่อนสำหรับเด็กแม่หมอสวยสังหารขอตบลูกนี้ในแดนหลังออก10-7คู่นี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ผลัดกันรุกผลัดกันรับ สวยสังหารขอผ่านไปก่อน ออกนะครับ ขอเวลานอกนะครับขอเวลานอก ก็ ปักไม่หายมาเรื่อยนะครับไม่มากนะครับ 3-4 แต้ม 3-4 คะแนนนะครับเราก็ทันกันได้นะครับอยู่ที่ช่วงจังหวะและโอกาสนะครับ สำหรับคู่สุดท้ายนะครับทีมหัวดินไฟนะครับพบกับทีมหนุกหนุกกันนี้ เป็นคู่สุดท้ายของวันนี้